พี่น้องครับ นี่สูตรเหยื่อสูตรที่ 2 สูตรเด็ดพี่น้อง เอาไปคั่วฮำก่อน เอารำมาคั่วก่อน คั่วให้มันไหม้เลยครับ เพราะได้กลิ่นหอมก่อน โอเคเลย อ่ะ พอ คั่วไปเรื่อยๆ ให้ได้กลิ่นหอมก็พอครับ ได้กลิ่นน้ำหอม แล้วคั่วไปได้กลิ่นมันจะมีหอมพอ อันนี้นำข้าวเปลือกมาคั่ว นำข้าวเปลือกมาคั่ว คั่วข้าวต้องแตกก่อนนะพี่น้อง คั่วข้าวเปลือก ให้มันแตกนี้ก่อน อย่าให้มันไหม้เลยพี่น้อง ไหม้มันเหม็นขิว มันแตกอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ย มันแตก อันนี้เป็นส่วนผสมตัวที่ 3 ครับ และตัวที่ 2 ตัวที่ 2 อันนี้เป็น แล้วพี่น้อง นี่ไก่ นี่ไก่ กากมะพร้าว นี่ กากมะพร้าว อันนี้เป็นส่วนผสมตัวที่ 2 ห้อยใส่ลงไปเลยครับ อุ้ย นี่ ใส่ไปเลย ยังบ่ทันพอเลยครับ เอามาดู ส่วนผสมตัวที่ 2 กากมะพร้าว ใส่หมดเลยเนาะ ผสมตัวที่สอง กากมะพร้าว คนเข้ากันพี่น้องครับ เอาพี่แกะ คนเข้าไป ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีก ส่วนผสมอีกอันหนึ่ง ทีนี้เปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นครีมใบเตย ไปใส่ต่อครับ ไปผสมอยู่ในน้ำอีกทีหนึ่ง ไปอยู่ในเรือ ไปพี่น้อง อันนี้ส่วนผสมที่สามครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อใบเตย ครีมใบเตย เปลี่ยนใหม่ ลองสูตรนี่เบิ่งพี่น้อง เอา คือเก่า ตัวช่วยเหมือนเดิม ครีมใบเตยคือเก่าครับพี่น้อง ใส่แล้วก็คนเข้ากัน เทลงไปตามความต้องการพอใจ บ่ต้องใส่หลายครับ นิดเดียว คน เอามาใกล้ เอามา คน คนให้มันเข้ากันครับ มีกากมะพร้าว ข้าวเปลือกคั่ว รำคั่ว แล้วก็ใบเตย ครีมใบเตย สามสี่อย่างครับมื้อนี้ สูตรที่สองเลยนี่ ลองเบิ่งพี่น้อง มันเป็นจั่งใด มาชมผลงานกัน หนึ่งครับ เฮ็ดง่ายๆ สูตรธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ปั้นได้เหนียวๆ ก็โอเคละ ปั้นได้ ใกล้ๆ นี่ครับ ไป พร้อมลุย ไป ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศห้วยบางโกยครับ น้ำขึ้นนี่พี่น้องพุ้น น้ำแย่เข้าอุ้มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นหม่องใส่ตุ้มก็ต้องมุดเข้าไปในอุ้ม มันหาเดิ่นบ่พ้อแล้ว หาหม่องใส่บ่ได้ ต้องมุดเข้าอุ้มอย่างนี้ครับ กับปากโขง เอาปากห้วยไหลลงโขงครับ โขง แม่น้ำโขง มื้อนี้มากับน้องนิวคือเก่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม น้องนิว
ค่ะ น้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channal ค่ะ
ไปเบิ่งผลงานครับพี่น้อง ปั้น 1 กำครับ โดยประมาณ 1 กำมือ ปั้นพอดีๆ พี่น้อง เอาลงไป ถิ่มลงไปบ่ให้มันแตก โอเคแล้ว ปั้นแสดงว่าทำเหนียวใช้ได้ สูตรบ่หาบ่ได้กิน Channal สูตรที่ 2 ครับ ส่วนผสมสามอย่าง หรือสี่อย่าง มีรำคั่ว มีข้าวเปลือกคั่ว มีกากมะพร้าว แล้วก็หัวเชื้อเป็นหัวเชื้อใบเตย มื้อนี้เป็นหัวเชื้อครีมใบเตย กลิ่นรสใบเตย เบิ่งผลงาน รอชม